เล่าเรื่องวันอาทิตย์ โปรยปรายเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม ให้งอกเงยงอกงามในหัวใจทุกการก้าวเดิน บูบูมู่หลาน 2 พี่น้อง บูบูเพศผู้มู่หลานเพศเมีย เกิดวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2556 มีแม่ชื่องาดำ บูบูได้จากมู่หลานไปเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2564 ทั้งสองมีอายุ 8 ปีกับ 26 วัน การจากไปของบูบู หากเรามองย้อนหลัง เรารู้ว่าบูบูอยู่กับเรานานแค่ไหน หากมองไปวันเวลาข้างหน้า เราไม่รู้ว่าเขาจะจากเราไปวันไหน ช้าเร็วเราไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้เขาทิ้งความทรงจำที่น่ารักไว้ในใจของเรา การจากไปของบูบูสอนให้เรารู้ว่า วันเวลาข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่อีกนานแค่ไหน รู้แต่ว่าเราควรก้าวเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง พร้อมโปรยปรายเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม ให้งอกเงยงอกงามในหัวใจผู้คน เหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความน่ารักของบูบู ที่อยู่ในหัวใจของแม่เสมอมา